สวัสดีค่ะเพื่อนนะคะวันนี้อยู่เกม Minecraft ไม่ได้อัดมานานเลย
หมายความ
อันนี้คือบ้านที่เราสร้างนะทุกคนก็ไม่มีอะไร อันนี้คือบ้านเก่านะ เนี่ยคือบ้านเก่า เดี๋ยวจะพามาดูบ้านเก่าก่อน อันนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะคะ เวลาอันนี้สระน้ำให้น้องหมาเวลาน้องหมาเสียงก็จะต้องสะบัดตัวตรงนี้ นะทุกคนแล้วก็ ในบ้านก็ไม่มีอะไรเลย ประตูนี้ยังเปิดเอง ในบ้านเก่าก็ไม่ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ในห้องน้ำก็เปิดไปเปิด
My Little Pony
อุ้ย หนึ่งทุบลองทุบเอากระจกวางแทน เรียบร้อย เสียง เสียงน้ำไหล
น้ำไหล
เนี่ย โอ้โห
My Little Pony
โอเคบ้านเก่าก็มีแค่นี้นะทุกคน
แค่สิบเอ็ด
นะ ผมครับดาบมาต่อ ไปครับตามก่อนโอเค ไหนนะ หายไปไหนนะอ๋อเจอแถวตรงนี้
เอ็กดี
X D ค่ะ
เอ็ก ดี
ง่าย ได้นะ อันนี้เป็นโครงกระดูกที่เราหามาได้นะ หาตั้งนานโธ่ อันนี้มันไม้เอง เจ้าดาบอันนี้นะคน
จ้า
อันนี้โครงกระดูกเราไปฆ่าโครงกระดูกมา
อืม
เราต้องการมือว่างก่อน โอเค ที่จะพามาสำรวจในบ้านใหญ่ของเราบ้านใหม่นั่นเอง นี่เป็นสระน้ำนะคนข้างนอกข้างนอก นะข้างนอกนี่เป็นที่พักอยู่อาศัยเฉยๆของน้องหมาที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ เปิดประตูตรงนั้นให้แล้วก็ไม่ออกนะคนนะ ทุบของให้แล้วโอเค เราจะต้องถ่ายถึงแค่สิบสามนาทีนะ
ดูเน็ต teacher ก็ได้ลูกพ่อ
เราใช้อยู่
พิมพ์อะไรไม่ได้เลย
อันนี้เป็น Minecraft ไม่ต้องใช้เน็ต อืมคนอันนี้เป็นเค
เบสเตอร์เอ็กซ์ดี
เคไม่ทำอะไรอันนี้เป็นที่นอนผมตอนกลางคืนค่อยนอนได้ นี่เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับของนะอันนี้เป็นหนังสือ ที่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ นี่นะ แต่ว่าห้องน้ำข้างบนดีกว่าอีกนะ จริงๆ มีชั้นบนอยู่นะ นี่ทีวี โอเค เดี๋ยวขึ้นชั้นบน ใครหล่นนะ
มาเป็นของ
เอ้า โอเค มาถึงชั้นบนแล้วนะ โอเค นี่แหละ สวนน้ำ ไม่ไม่ใช่ ห้องน้ำข้างบน สร้างเองหมดเลย เดี๋ยวลืมไป อันนี้คือที่นอน มันก็ต้องปักไว้อย่างนี้ก่อน
เจอ แล้ว
ลง
เจอ
ชึบ
มาห่างดัง
โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูที่หนึ่ง ที่ที่มันอยู่ในป่านะคุณ นี่ไง ที่ที่มันอยู่ในป่า นี่ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยโดนไฟ จริงๆตรงนี้มันต้องมีไฟ
ปูสิครับ
อ่ะ แต่เป็นที่ตั้งแคมป์มันหนึ่งในป่า นี่เป็นที่ค้าดาบอีกแล้ว ที่หายว่าตัวตาย อืม อ้าว เจ้าหมาน้อย อ่ะ โครงกระดูก เห็นไหม เดี๋ยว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  นั่งก่อน โอเค นั่งแล้วนะ ฉันก็จะ ตีให้นายลูกนี้นะ ไม่ใช่ นั่งไหม นั่งไหม ไม่ต้องหนี โทษ หนี หนีทำไม ไปหาหมาตัวอื่นด้วย เพราะว่าช่วงนี้ เอ๊ะ ลืมไปเสกหมาได้ อ้าว โอเค อ้าว อ่ะ ปักไฟให้ มา ดูที่จะเชื่อฟังหรือเปล่า หมาน้อย หมาน้อย ไม่ อย่า อ่ะ อ่ะ มันไม่ชอบกินหมา มันไม่ชอบกินอะไร ใช่ไหม ปักให้มันก่อนแล้วกัน นี่ ซื้อไป อันนี้ตอน เอ้า อันนี้ตอนคืนใกล้กลางวัน ตอน ก็ อะไรวะ ท้องฟ้ารู้สึกเปลี่ยนแปลงนะ โอเค นี่เป็นที่ทดสอบ เดี๋ยวลอง ลองไข่หมา อ่ะเสกหมาไปก่อน เอ้า เอ้าอย่าเบียดกันล่ะ โอเค เอ้า เดี๋ยว ตกอีกแล้วเหรอ ตกเยอะ ไปแกะน้อย เอาแกะตัวใหญ่ ไม่กัดกัน เอ้า กัดแล้วเอากัดแล้วแต่หมาตกตาย ไม่เป็นไร นะ ขอไปนอนก่อน เดี๋ยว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  เอ้า เจ้าหมาน้อยทำไมเข้ามาอยู่ข้างในได้ไงออกมาดิ ก็บอกให้ออกมา ถ้างั้นไม่ต้องออกเลย เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อกี้พื้นที่เต็มนะทุกคน เอาเจ้าหมาออกไปโอเค นอน นอนโอเค ตื่นเช้ามา จากนั้นก็ นี่ ได้ไหม ตรงนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ก็ได้ก็ได้ ทำที่รองไปแล้วเนี่ย เอ้า เจ้าหมา เอ้า สเลนโรแมนมาจากไหน เดี๋ยว มาจากป่าเยอะแยะเนี่ย เอ้า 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 อะไรวะ เอ้า เอ้า เดี๋ยว ขอขยี้ตานะ เอ้า ก็ยังอยู่นี่หว่า อยากตายไหม จะวาร์ปตัวไปที่น้ำก็ไม่ได้ เพราะเธอได้มันกลัวน้ำนี่ เจ้าหมาน้อยไป มาในที่สุดมันก็ตายไปแล้ว เอ้า นั่งทำไมเนี่ย อ่า ยืนยืนยืน เดี๋ยวยืนก่อนดิ ไม่ยืน เอ้า ยืนซะ เอ้า ยืน ยืนได้สิ นี่การกินสุดสมจริง ไม่ครับของปลอมอะไร วิ่งมาทำไม จะเอากระดูกใช่ไหม โทษ เอ้า เฮ้ย อยากตายเลย ทำไมไม่ตายอ่ะ อ๋อ มีสองตัวลืมไป ก็มีสองตัว เอ้า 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 เจ้าหมา นายจะกัดเธอทำไมทำไมอ่ะ เอ้าเธอ
เอนเดอร์แมน
เออ อินเดอร์แมน <laughs> ลืมชื่อ เอ้า เดี๋ยวไปไหนแล้วเนี่ย ซื้อแมนอีกตัวหนึ่ง <laughs> ลืมชื่อเลย
ดูชื่อเลยนี่ดูชื่อเลย
ก็ไม่ได้เล่น Minecraft นาน
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ เจ้าหมา ขึ้นมาดี เอ้า ออกไม่ได้ก็ตายไปแล้ว โทษโทษโทษ เจ้าหมามาเอาน้ำ เอ้า เอ้า โถ่เอ้ย เจ้าหมานี่หลอกง่าย หลอกทำไมเนี่ย ฮะ จะหลอกทำไมเจ้าหมาน้อย ไม่ต้องมาร้อง ไม่ต้องมาร้องเลย โถ่เอ้ย ไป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  ไปไหนก็ไปไป ไม่ต้องตาม จะไปไหนก็ไปเลย จะตามมาทำไมอีกเนี่ย อืม ไป เอ้า จะตามมาทำไม จะตามมากินกระดูกเหรอ พอเถอะ เลิกตามได้แล้ว ไปแล้ว เลิกตามมาได้แล้ว เอ๊ะ เนื้ออะไรเนี่ย บอกว่าให้เลิกตามไง ยังไม่เลิกตามอีกเจ้าหมาพวกนี้ ถึงสิบสามนาทียัง อ้อ อีกสองนาทีนะทุกคน ฉันจะไม่พานายเข้าป่า จำไว้ นี่บ้านเก่านะ ไหนเข้ามา เจ้าหมาน้อย โอ้ ตามมาไม่เยอะแยะเนี่ย ตามมาทำไมไป เดี๋ยวแป๊บนึง ร้องทำไม แล้วจะตามมาทำไม ฮ่า เคลียร์ครบสิบสามนาทีแล้ว เราต้อง ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ บ๊ายบายทุกคน เอ็กซ์ ดี